ไปต่อกันนะคะที่โครงการดีๆในการปั้น Gen Z ให้เป็น CEO
ใช่ Gen Z เป็น CEO นะครับเยาวชนคนรุ่นใหม่ก็เป็นผลงานของกระทรวงพาณิชย์นะครับไปร่วมกับบริษัทเอกชนชั้นนำอบรมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้เป็น CEO ไปดูกันนะครับ คุณจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมคณะผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์ผู้บริหาร True Corporation และผู้บริหารหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทยรวมทั้งพาณิชย์จังหวัดจากทั่วประเทศนะครับจัดอบรมโครงการกระจายความรู้สู่ผู้ประกอบการยุคใหม่หรือว่า From Gen Z to be CEO นะครับกับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีและผู้ประกอบการภาคใต้ผ่านระบบ Zoom Conference ครับ
คุณจุรินทร์กล่าวนะคะบอกว่าโครงการ Gen Z เป็น CEO เป็นการส่งเสริมให้เด็กรุ่นใหม่เข้าใจเรื่องเศรษฐกิจสามารถมีธุรกิจเป็นของตัวเองค่ะโดยเฉพาะการค้าที่เปลี่ยนรูปแบบจากออฟไลน์กลายเป็นการค้าแบบยุค New Normal ที่เน้นออนไลน์มากขึ้นแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบเป็นระบบดิจิทัลนะคะมีทั้งหลักสูตรอีคอมเมิร์ซขายผ่านระบบออนไลน์เรื่องของโลจิสติกส์สมัยใหม่รวมไปถึงเทคโนโลยีการบริหารจัดการยุคใหม่ให้คล่องตัวจากแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันต่างๆด้วยไหนจะความเข้าใจเรื่อง 5G ก็สำคัญและการให้บริการ Cloud Service ที่เปลี่ยนจากระบบเดิมค่ะ
ที่ว่านี้ก็เพื่อที่จะ ทำให้น้องๆนักศึกษารุ่นใหม่เติบโตไปเป็นผู้ประกอบการต่อไปในอนาคตและสามารถที่จะทำการค้าได้ทั้งในประเทศและการค้าระหว่างประเทศคือการส่งออกทั้งสินค้าและภาคบริการคาดว่าโครงการนี้เมื่อประสบความสำเร็จแล้วจะช่วยให้ประเทศไทย มี ทัพหน้า บุกตลาดต่างประเทศเพื่อนำรายได้เข้าประเทศได้เพิ่มเติมขึ้นจากที่เรามีปัจจุบันไม่น้อยกว่า 16,500 คนต่อไปในอนาคต
ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพาณิชย์จุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์บอกด้วยนะครับว่าช่วงเริ่มโครงการกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศตั้งเป้าปลายปี 2563 ถึง 2564 จะปั้น Gen Z เป็น CEO ได้ 12,000 คนทั่วประเทศนะครับแต่มีคนรุ่นใหม่ให้ความสนใจสมัครถึง 16,500 คนจากทั่วประเทศเฉพาะครั้งนี้อบรมอีก 5,000 คนนะครับสำหรับน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีถ้าจบอบรมแล้วผลสอบติดท็อป100คนแรกนะครับจะได้ฝึกงานในบริษัท True Corporation และบริษัทหัวเว่ยรวมทั้งทำธุรกิจแบบบิตคอยน์ด้วยนะครับให้เรียนรู้บิตคอยน์ซึ่งเป็นธุรกิจที่สร้างงานสร้างอาชีพได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับซึ่งเป็นการบริหารจัดการยุคใหม่ของการเงินยุคดิจิทัลนะครับหากติดท็อป500คนก็จะได้ไปเรียนเพิ่มทักษะต่างๆกับเครือข่ายพันธมิตรของกระทรวงพาณิชย์ต่อไปครับ
ค่ะอีกหนึ่งโครงการดีๆของกระทรวงพาณิชย์ที่สนับสนุนคนรุ่นใหม่ร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยนะคะ